ตอนที่สอง แก้ไขอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแบบใหม่ เข้าไปที่ กดปุ่มข้อกำหนดระบบ แก้ไขอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแบบใหม่ ตอนที่หนึ่ง สูงสุด หนึ่งแสน บาท ตอนที่สอง หนึ่งแสนหนึ่งถึงสามแสน อัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนที่สาม สามแสนหนึ่งถึงห้าแสน อัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนที่สี่ ห้าแสนหนึ่งถึงเจ็ดแสนห้า อัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนที่ห้า เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งถึงหนึ่งล้าน อัตรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนที่หก หนึ่งล้านหนึ่งถึงสองแสน อัตราภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนที่เจ็ด สองล้านหนึ่งถึงสี่ล้าน อัตราภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนที่แปด สี่ล้านหนึ่ง เป็นต้นไป อัตราภาษี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลถูกแล้วนะคะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ จบรายการแก้ไขข้อมูล ตอนที่สองเรียบร้อยแล้วนะคะ